เนี่ยชนสาย
ป๊าดนะฮะ
แต่ข้าเองข้าไม่สนหรอกชนสายชนเสย
สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะนี่ผมต้องไบเทคครับนะมิดไนท์นะวัวงามนะครับ
มีไงไง
นะครับมิดไนท์มิดไนท์ครับคืนนี้มาค่ำคืนเลยนะครับนะนี่คือลูกมาริโอนะครับ
Midnight
นี่ ตัวนี้นะมิกไนท์ใส่ไปแล้วผ่านแล้วนี่
ครับ ครับ
ใส่
ใส่
นี่
ตัวไหนนะ
มิกไนท์นี่
ใส่ตัวไหนนะครับ
นี่มิกไนท์ นี่
อ๋อหรือใส่ท้องมิดไนท์นะครับอ๋อผสมใหม่อันนี้คือรอบ
วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รอบ
นะครับ
Midnight วัวงามนะครับ
วัวงามครับ
วันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาก็น่าจะประมาณใกล้ๆ3 ทุ่มแล้ว
ครับ
นะครับ เรายังเกาะติดอยู่ที่
ที่ไหนครับวันนี้
อันนี้อำเภอสามชุกใช่ไหมฮะ
คืนนี้ อ
สามชุก๋จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อครับนะ สามชุกสุพรรณบุรี
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่สามโก้ต่อนะครับวันนี้
ครับ เดินสาย
เดินสายครับนะครับ on tour นะครับขอให้มีวัวงามที่ไหนนะครับ
ดูวัวตอนกลางคืนเลย ครับ
อย่าให้เรารู้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปชม
แน่นอน
นะครับวันนี้ก็มาเปิดมุ้ง
ครับ
นะเลาะคอกวัวงามนะครับที่สุพรรณบุรี
ครับ สุพรรณบุรีนะครับ
เมื่อกี้เราอยู่อยุธยา แวบเดียวเราก็โผล่มาที่สุพรรณแล้ว
ครับ ครับนะฮะ
เดี๋ยวเราก็จะแวบกลับไปที่อ่างทอง
ครับนะอ่างทองอีกนะครับ
นะครับ วันนี้สบายครับหนุ่มโสดมากัน4 คน 5 คน
นะครับ
นะครับ เมียไม่โทรตามเราก็ไม่กลับ
<laughs>
นะครับ
ขนผีทั้งนั้นเลย
ครับ
มา
โผล่ตรงโน้นโผล่ตรงนี้
ดูต่อครับของสวยงาม
นะดูต่อนะครับนี่เลย
เหมือนผีหลอก
เนี่ยลูกมาริโอครับ
ครับตัวนี้ลูกมาริโอนะครับนะ มีชื่อไหมครับตัวนี้
มะลิ
น้องมะรินะครับพี่น้องครับนะน้องมะรินะครับ อายุเท่าไหร่นะครับตัวนี้
6 เดือน
อายุ6 เดือนนะครับ น้องมะลิอายุ6 เดือนโอ้แม่ใหญ่ขนาดครับนะโครงสร้างดีขนาดเลยแม่เป็นลูกใครนะครับ
แม่สูงใหญ่จริง โครงสร้างดี
จะรัก
ลูกเจ้ารัก นะฮะเขาบอกว่ารักชนรัก
แต่มัน มาจากสายหนึ่งอุบลนะ
ครับ อ๋อเป็นรักหนึ่งวน นะครับนะก็คือรักเจอกันเอง ลูกออกมานะสุดยอดนะครับนะโครงสร้างใหญ่มากนะ
ใช่
โอ้ดูดนมยังดีอยู่เลย นมเป็นฟอง
ใช่ครับถ้ามันไม่ทิ้งนมเขาจะให้มันซ่อนกระดูก
โอ้ ใบหลายขนาดครับ
เดี๋ยว
ครับ
โอ้ย ถ้าทิ้งนมทั้งน้อยไม่ดีหรอก
ครับ
ตัวนี้6 เดือนกินตลอดป๊อเท่าการโตพี่น้องครับนะการโตใหญ่ยาวขนาดครับนะ
ดูกันต่อ ใหญ่มาก นะครับ
การโตใหญ่ยาวขนาด
คนสายเนี่ยแข้งขาดี
แข้งขาไม่มีตำหนินะครับ
ไม่มีเลย
ครับนะมีแต่ใหญ่ไปนะครับ
ชนสาย นะครับลูกเจ้ารัก รักกับรัก
รัก รักเจอรัก
มาโอเย่กันเอง
โอเย่กันเองคู่นี้นะครับ
ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ฟังจากเจ้าของนะครับเป็นไงบ้างครับรักชนรัก
ก็โอ้โหก็ดีนี่
เลี้ยงง่ายไหมฮะ
ก็ดี
ฮะ
เลี้ยงง่ายไหมแข็งแรงดี
ไอ้โอ้โหแข็งแรงดีจัง
อ๋อครับบางทีเขาบอกว่าเลือดชิดบางที
ดีจัง
อย่าไปเชื่อใครอย่าไปเชื่อใคร
มันจะอ่อน ครับ
นะครับอย่าไปทึกทักเอาเองนะครับก็ไปชมมาหลายตัวนะครับ
อาจจะอ่อนแอหน่อยนะ ครับ
ก็
คือชนสายเนี่ยมันเป็นที่ว่า อย่าให้ลูกทับแม่อย่างเดียว
ครับ นะโอ้ใหญ่ขนาดครับนะ
เนี่ยลูก
ได้กี่ลูกแล้วครับตัวนี้แม่นี่
เนี่ยตัวที่สอง
เขาชื่อแม่อะไรอะ
ก็เรียกมันลายลายก็มันไม่ได้
เรียกมันนีลายครับนะ
ไม่ได้ชื่อ
เรียกมันนีลาย
ข้างบน
บนนี้คือไก่ชนปักไก่อะ
ฟาร์ม ปากก๋อย
มีปักไก่ด้วยนะสายบ้านๆเหมือนกันนะ
เพียบเลย กัดดีไหมฮะปากก๋อย
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดนะฮะ
มี
ซื้อไก่มันได้หมา
ครับ
จริงๆตัวไหนตัวนั้นเลยนะจับ
เนอะกัดดี มีเอาหัวไหมฮะหลังเดียว มีตัวมีหัว
มัน
อ่ะลินพี่ลิน
ไม่นั่นหรอก
มุดประเภทมุดมัดกัดหลังตี
จับไปนั่นนะ จับ เอารอ
โอ้
โอ้ยกระตื้นเนาะนะ
ตะเปียกมันแคบบอกให้ไปคอกนู้น
ไป
ขอไม่เป็นไรฮะเอาตรงนี้นะ
เดี๋ยว
แค่นี้อบอุ่นดี
อีแม่มันวน
ครับ
เนี่ย
ตอนนี้เรา
มันกำลังกินด้วยไง
กำลังกิน
เช้าไวตอนนี้
ครับ
เราอยู่ในคอกวัวนะครับ
ครับ
เราเหมือนอยู่ในม่านหมอก
นะครับเพราะว่ามันมี
กลิ่นไอของควันนะครับ
กลิ่นไอของควัน อุดยุงครับพี่น้อง
หาได้ยากมากบรรยากาศอย่างนี้นะครับสูตรกลิ่นไอของควันกลิ่น
ครับ
จะไปบ้านเจ้า
ขี้วัว นะครับ
วิทย์ถ้าน้ำมันรถก็ไม่มีแต่ถ้ามีน้ำมันรถจะพาไปเลยนะ
รถเครื่องไปได้ไหมลุง
โอ้รถเครื่องกันหลายหนักเลยทีนะ
ครับไปดินต่อเรา
ครับก็นี่ครับยังกินนมอยู่เลยนะครับความแข็งแรงนะครับแม่
นะครับ ความแข็งแรง
นี้ก็นมดี นะครับแม่ตัวใหญ่นะครับ
นะลูกเจ้ารักโอเย่กันเองนะครับ
ลูก นะดูแข้งขากระทู้นะครับผมเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะข้อแคบมาก
ครับนะใบเยอะ
นะครับ ใบเยอะใบดีนะครับนะดีนะฮะ
น้องมะลินะครับนะ
เดี๋ยวจับแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะมาส่งผม
ครับนะเดี๋ยวส่งเราไปนอน
นะครับ ก็ลูกเจ้ารักผสมเจ้ารักออกมานะครับ
แองแมง ครับ
ลักษณะทางกายภาพตำหนิ ร้ายแรง ไม่มีนะครับลักษณะของ
ไม่มี
ด้อยพันธุกรรม พิการไม่มีเลย
ครับ
นะครับก็ออกมานี่เป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
นะครับเขตที่จะพิการได้คือยีน พ่อและแม่คือ ยีนด้อยต่อยีนด้อยมาเจอกันนะครับอันนี้พิการแต่ถ้ายีนด้อยมาผสมกับยีนปกติก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะครับโอกาส1 ใน 100ก็ยังยากนะครับโอเคนะครับอันนี้คือเครื่องพิสูจน์ครับ
ครับ อันนี้ คือ นะสิ่งที่ได้คือนะครับนะหูยาวกากซาก
ครับอันนี้คือหลักทางพันธุกรรมศาสตร์นะครับอย่าไปคิดเอาทึกทักเอาเองนะครับขอให้มีของสวยๆงามๆนะครับเลี้ยงดูให้ดีนะครับบริหารจัดการฟาร์มให้ดีนะมีหญ้ามีอาหารครบบริบูรณ์เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีการกางมุ้งนะครับ กำจัดเหลือบแมลงมีการถ่ายพยาธิฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
วัวอายุยืนยาวแน่นอนครับ
ขอดูหน่อยซุ้มหน้าหน่อยสิ
นี่ครับหน้าดีนะครับ ระวังแม่ผมก็เสียวเหมือนกัน
เดี๋ยวส่ง
ลุงดึงแม่ไว้หน่อย
ก็ตะเปียกเออเหอะไม่ไปคอกกว้างๆดึงแม่ไปนู้น มันก็จะ
มาหันหน้าเนี่ยโอ้ยาวจริงอ่ะยาวยาวขนาดพี่น้องครับนะตัวใหญ่ตัวยาวขนาด
ตัวนี้ ฟาร์มนี้คอกนี้นะครับ นะคุณเปียก
ปล่อยข้อมูลดีกว่า
นะครับถ้าเกิดมีคนสนใจอยากมาเยี่ยมชม นะครับมีหมายเลขโทรศัพท์หรือเปล่าครับ
ไม่จ้า
เบอร์ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
คุณเปียกจำได้ไหม
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ต้องถามใครได้ครับ
เดี๋ยวจัดการ
อ๋อถามแม่บ้านนะครับ
เดี๋ยวแม่บ้านกำลังไป
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่บ้านกำลังไปเอาหมายเลขโทรศัพท์มา
นะกำลังไปเอาเบอร์โทรพี่น้องครับนะ
เผื่อมีคนสนใจนะตัวนั้นก็อีกตัวหนึ่งนะกำลังท้อง
นะครับ
เนี่ยเพิ่มละเลยมันนะ
มาริโอ
รอใหญ่ขนาดครับนะ
บวมแล้ว
จิ๋มกำลังจะเริ่มบานนะ
ฐาน เริ่มแล้วตัวเนี้ยออกก็คัดเลย
เอาละครับ ครับ
รู้อยู่
เป็นลูกไข่ครับแม่เนี่ย
โอ้มีหลายตัว
ฮะ
เป็นลูกไข่ครับแม่เนี่ย
แดงกู้ชาติ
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 อ๋อครับ
แล้วใส่มาริโอไว้
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เฮ้ย
ไม่นั่นหรอกไม่นั่น
ไม่นั่นละแต่ผมนี่แบบ
โอ้โหก็ปิวแล้ว
ไปก่อนแล้ว
เอาไหมเอาเบอร์ป่ะจ๊ะ
ห่วงรู้ป่ะ
ครับ
เอาไหมเอาเบอร์ไหม
เดี๋ยวเอาเบอร์ครับเดี๋ยว ผมเข้าไปคอกก่อนที่มันมาทักทาย
ป๊าตัวใหญ่เถอะ
นี่เข้ามาทางนี้ก็ได้ นี่เข้ามาทางนี้ก็ได้เนี่ยมาเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเบอร์อีกทีเดี๋ยวทีหลังก็ได้เดี๋ยวถ่ายเบอร์
โอ้ใหญ่ปังหัวหยักตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะครับแต่เพียงเราอยู่ในม่านหมอก
ในม่านหมอกครับนะอันนี้เสียนะนะครับนะเสียนะอ่างทองนะครับ อยู่ในม่านหมอกนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวนั้นอีกก็ได้ฮะ
นะ ตัวเนี้ยนะเอาไป
เดี๋ยวลุง เปียก
ดูเล่น
ลุงจับ ลุงเปียกจั
ไปเลี้ยงดูเล่น
ลุงเปียก
บตัวนี้ก่อนครับ
ลุงเปียกลุงเปียกจับไอ้นะ
จับไว้ก่อนเดี๋ยวจะเดินไปคอกนู้น
เดินไปคล้องนู้น ป๋อตัวมันใหญ่ดีตัวนี้
เดี๋ยวไปชมคอกนู้นต่อครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะมุด เราจะมุดนะครับเราจะมุด
อ้อมไปเลยฮะ
จ้ะมาไม่ถึง
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่ดูแล้วหัวน่ะ
อยู่ในม่านหมอกเลย
นี้สุภาพ
ภาพนะ
ไม่ทำรับประกันเลย
อันนี้ของนี้กว้างหน่อยนู้นมันแคบจัด
ห้องนี้กว้างมากครับ
ตอนนี้กว้างครับมาอยู่ห้องโถงใหญ่ฮะ
กว้างหน่อย กว้างหน่อย
ห้องโถงใหญ่ตอนนี้
เนี่ยทรงนี้ดูก็รู้ลูกมาริโอครับ
ป๊อดไปดูนะครับ
โคนกำกลางบานนะครับก้อยก็ใช้ได้เลย นะครับ
ก้อยเกียวเสมอสองขาเลย
กระดูก กระเดี่ยวดีมาก
ครับ
นะครับ อันนี้ประกวดรุ่นแฟนซีติดรางวัลแน่นอน
ครับ ถ้านะรุ่นแฟนซีนี่ไม่พลาดตอนนี้
แฟนซีนี่ที่หนึ่งตลอดกาลนะตัวเนี้ย
แข้งขาไม่มีตำหนิเลย
ครับ
แข้งขาดีหมด
6 เดือนครับพี่น้องครับ
บรรดาเกจิอาจารย์เขาว่ากันงั้นนะ ที่หนึ่งตลอดกาล
ตัวนี้
แฟนซี
ลูกเปี๊ยกครับ กระซิบดังๆได้ไหมครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ มาตรงนี้ก็ได้
15,000นะได้ที่ขาย
ตัวนี้
เท่าไหร่นะฮะ
ใกล้ๆ
15,000
ตัวนี้ 15,000
15,000นะฮะ
ราคาขาย
ครับราคาขาย ต่อรองได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เสียว15
ถ้าต่อรองได้แล้วก็ไปแล้วไปนานแล้ว
ห้ามต่อรอง
อันนี้รวม
จะเอาราคานี้
จะเอาท่าน
15รวมส่งไหมฮะ
ฮะ
15 หมื่นรวมส่งหรือเปล่าครับ
ผมส่งไง
รวมส่งถึงคอก
ค่าขนส่งอ่ะ
โอ้มันได้แล้วถ้าเกิดส่งเป็นหมื่นแล้ว
คือ15มาลากเอาเองว่างั้นเถอะค่าจะส่งก็นั่นเอง
ใช่ ใช่
อันนี้
ออกเอง
ค่าดอง15 หมื่นนะครับ
ค่าดอง15 หมื่น
ค่าดอง15 หมื่นสู่ขอน้องมะลิ
น้องมะลินะครับ
นะครับ ค่าจะส่งท่านออกเอง
ส่งใบสุดยอดนะครับ ยินดูใบเป็นไงบ้าง
โอ้ดูใบเนี่ยเป็นคลื่นเลยนะครับ
โอ้ยโดนพูดไม่ได้วันนั้นไปโต๊ะที่ลพบุรีแล้ว
มันไม่ใช่กำอย่างเดียวนะ อันนี้คือกำแล้วอันนี้ไปเป็นฟันคลื่นนะครับ
ครับ ครับ
หยิกนะก้อยสวยงามนะครับ
พี่ลินลองนั่งลงก็ได้เข้าเฟรม
อีกก้อยหนึ่งก็กำลังจะแต่งเด้งเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
เพิ่งกินนมมานะครับจมูกดำตาดำแข้งขาดีหมด
ครับ
ลักษณะทางกายภาพ สมบูรณ์ หมอตรวจแล้วผ่านประกวดได้
ประกวดได้
นะครับ
ทรงใบสุดยอดก้อยชัดเจนสองข้างเสมอ
ตรงใบดี ครับ ครับเพราะว่าวัวประกวดเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าใจผมนะเป็นผมนะ
ครับ
เข้าสนามปั๊บเนี่ยมึงรุ่น
ครับ
20-30 ตัว ผมไม่ได้ดูความงามครับอันดับแรก ผมจะดูก่อนนะวัวตัวไหนลักษณะด้อยพันธุกรรมลักษณะทางกายภาพไม่ครบ คุณจะงามวิเศษขนาดไหนก็ ไม่มีการตัดสิน
ครับ
นะครับก็ไปดูวัวที่ องค์ประกอบทางกายภาพครบไม่ด้อยพันธุกรรม
ครับ
อวัยวะครบ
ครับ
นะครับหางไม่ขาดตาไม่บอดเขาไม่หัก หรือว่าอะไรที่มันไม่ผิดปกติหน้าเบี้ยวกระบาลเบี้ยว
ครับ ครับ
สันหลังเบี้ยวกระทู้ขาคดงอนะครับ ถ้าผ่านก็มาเข้ากระบวนการตรวจสอบความงามแล้วให้คะแนน
ครับ
นะครับอันนี้มีครบลักษณะตำหนิด้อยพันธุกรรมไม่มีเลย
ครับ
นะครับยืนยันได้นะครับถึงไม่ได้เป็นกลางคืนผมดูแล้วไม่มีเลย
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
คิดว่าจะ
นี่คือมิดไนท์
เป็นในบัวงามนะครับ
วัวงาม ของแท้
ก็อย่าให้เรารู้นะครับ
เราไปดูเนี่ย
ถึงจะอยู่ไกลขนาดไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัด
มันจะทำไง
สุพรรณบุรี โคราช ไปกลับต้องมี
ถ้ามันได้ทำเสียง
350โลไปกลับก็ 700โล
ไม่
ครับ
นะครับ ไม่เป็นไรครับ
700 โลเราไป
นะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ
วิ่งไปเนี่ยนะถ้าวิ่งไปแบบเนี้ยนะ
ไปได้เสมอ
ครับ
นะครับ
ประมาณ
อ๋อเท่าใบ
ขี่แบบธรรมดานะรถเครื่องนะ
นะเวลาไปดูวัวใครนะถ้าอยากได้วัวใครหรือชอบวัวใครนะ
ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง นี่
ครับ
ต้องใส่เกงขาดขาดอย่างนี้
มันไม่ใช่ทำ
เอางี้ไปซื้อวัว
เกงขาดขาดเงี้ยนะครับ
นี่
ถ้าไปอวดรวยไม่ได้อวดรวยซื้อแพง
มันเลยโปรไป
ซื้อแพง
นะครับต้องเกงขาดขาดไว้นะ
ครับ
แล้วก็แต่งตัวโกโลโกโสมาหน่อยจะดี
คือถ้าวิ่งไปแบบ 40-50
ครับ ตอนนี้สอนให้เจรินนะไปซื้อเถอะนะ
ขี่ไปเรื่อยๆนะ
นะครับเดี๋ยวผมไปคอกไหนนะ
แต่ถ้าตั้งใจจริงๆไม่เกิน20
ออกมา
นาที
ทางนั้นเสียลิ้นให้เท่านั้นแล้วเท่านี้แล้ว
คือ ตั้งทิศทางก็แวะเนี่ยนะ
โอ้จะอีก
ประจำนะคอกอื่นนะไม่ใช่คอกนี้คอกอื่นคอกอื่น
เสียงเขา
ครับ
อดีตนะมันเป็นอดีตนะครับอันนี้น่ารักมาก หลังจากนี้ไปนะครับหลังจากที่
ครับ
หมอต้องกับผมนะครับกลับจากคอกนี้ไปนะครับเดี๋ยวได้ลง YouTube นะครับลุงเปียกเตรียมรับโทรศัพท์ให้สนั่นหวั่นไหว
นะครับราคา
นะครับ ย้ำอีกครั้ง
150,000 บาท
ครับ
นะครับ
ป้าครับ เดี๋ยวขอหมายเลขโทรศัพท์อีกนิดนึง ถ้ามี FC สนใจอยากกิ้งกลางมาสอบถามหรืออยากมาชม สามารถติดต่อได้ที่
แจ้งมาเลยครับ
พี่เจ๊
ป้ามาดังๆครับ
จะเปียกเปียกมาเอามาที่ที
พี่ดินว่ามาเลยก็ได้ ต่อมาเลย
ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
จะอยู่นี่จ้ะ
ผมก็ไม่ได้เอาแว่นมานะ
<coughs> ปาโถ
เดี๋ยวมาดูโฉนด
แล้วโฉนด
สามารถติดต่อได้ที่
ครับ
นี่ครับลุงเปียกและป้ากัญญา
กัน
ครับ
นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 087
ครับ
754
ครับ
ใช่
3491 นะครับ
คุณ นะครับ
ลุงเปียกแล้วก็ป้ากัญญานะครับ
รู้สึกว่าคุณนะ ปีที่แล้วน่าเจออยู่ที่งานดอนเจดีอยู่
เนี่
ใช่
ยตำบลย่านยาว
ใช่ไหม จำผมได้ใช่ไหม
ใช่
ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัด
โอเค
โอ้นี่โทรมาตลอดเลยนะ
สุพรรณบุรี
เหรอที่ผมลงไปเหรอ
นะครับจะต้องดูไกลๆนะเพราะว่าผมมองไม่ค่อยชัดนะครับไม่ได้ใส่แว่น
อ๋อครับ ผมเคยขอนามบัตรนี้ไว้อยู่ครั้งหนึ่งปีที่แล้ว
นะครับ นะครับ
อยู่ที่งานดอน
ก็ไปได้ที่สองตัวนั้นนะ
ใช่ไหมตัวนั้นมันลูกใครนะตัวนั้นน่ะ
อันนี้นะครับ
มาริโอเหมือนกัน
อันนี้ก็เครื่องหมายการันตีความงามของ
ครับ อืม ความงามนะ
ลุงเปียกและป้ากัญญานะครับ
ของลุงเปียก และป้ากัญญา
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ตามนี้เลย
นะครับ
ของแท้นี่เลย
ผมใส่เก้านะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้พีเอ็มไม่รู้
เนื้อหนัง ตัวนี้ใหญ่เกินตัวครับเกินวัยนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ละนม
ครับ
นะครับโครงสร้างดีมากจะอยู่โคราชไหม
ใหญ่มาก
อยู่โคราช ไปอยู่โคราชไหม
อืม
นี่อยากไปอยู่เลย อยากไปอยู่
อยู่โคราช
นะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าไปอยู่ไหนฮะหลังจากนี้มีกี่วันเดี๋ยวได้ย้ายสโมสร
แน่นอน ราคานี้มีเสียวแน่นอน
โอ้ราคานี้มีเสียวครับ 15,000 ผมเพิ่งเคยเห็นวัวงามขนาดนี้
นะครับ
15,000
15,000เนี่ยนะครับนะ
นะครับไม่ได้ร้องเวอร์วังนะครับตัวนี้มีเสียว
ไม่ร้องเบอร์วัง15,000ตัวนี้
นะครับเอาไปเลี้ยงนะเลี้ยงแบงหน้าคือวัวนี้มันจะโตแบงหน้านะครับยังไงก็มีกำไร
ครับ ครับ
นะครับยังไงก็มีกำไร
ครับนะ15,000นี้ราคานี้ไม่แพงเลยครับพี่น้องครับบ่แพงครับพี่น้องครับ
ไม่แพงครับ ก็เลี้ยงไปอีกหน่อยนะครับก็สัก
อืม
6 เดือน 7